สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 29 ธันวาคม 2564 วันนี้ก็มาเยี่ยมย่าอยู่ที่บ้านนะครับนี่ครับย่าก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายรูปร่วมกับย่านะครับ เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็เก็บไว้ดูตอนโตด้วยนะครับ เพราะว่าเวลานี้มันไม่กลับมาอีกนะครับ ก็เลยมาถ่ายรูปเก็บไว้ดูนะครับนี่ครับ ก็ถ่ายนะครับ ตอนนี้ก็มานั่งคุยกันนะครับ พอคุยเสร็จแล้วก็ค่อยมาถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายรูปใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวกลับบ้านนะครับ ก็จะขึ้นรถไปแล้วก็เดินทางกลับบ้านไปนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาถ่ายไว้กับย่านะครับนี่ครับย่านี่ครับ ก็มาถ่ายปีใหม่นะครับ ปีใหม่ก็มาหาย่านะครับ ก็มาถ่ายไว้เป็นที่ระลึกนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เก่งกระดอ
ครับ